สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ วาร์ดี้บอดโทษจิ้งจอกเปิดรังเจ๊ามอสโก จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้าน King Power Stadium รับการมาเยือนของสปาร์ตามอสโก ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม สี่ นัดที่ สี่ ก่อนลงสนามในเกมนี้เลสเตอร์มี สี่ คะแนนจากการลงสนาม สาม นัด อยู่ในอันดับที่ สาม ของกลุ่ม C ส่วนสปาร์ตามอสโกมี สาม คะแนนจาก สาม นัด อยู่ในอันดับที่ สี่ ทั้งสองทีมพบกันมาแล้วในนัดที่แล้ว โดยเลสเตอร์บุกไปชนะสปาร์ตามอสโก สี่ ประตูต่อ สาม เบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่มีเจมส์แมดิสัน มาร์คอัลไบตัน ริคาโด เปร่า และฮาวิบานในเกมนี้ แต่ได้อายุเซเปเรสกลับมาเป็นตัวจริง โดยลงเล่นเป็นตัวรุกหลังเพซันดาก้าและเคเรชีอิเฮนาโช ด้านวิลเฟรดเอดิดี้นั่งสำรอง รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงเลสเตอร์ซิตี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิล กองหลังสามคนประกอบไปด้วยดานิเอลอามาตี้ จอห์นนี่อีแวน และชักลาโซยุนชู ฟูลแบ็กฝั่งขวาเป็นทิโมธีกัสตาน ฝั่งซ้ายแรนเบอร์ทาน มิดฟิลด์คู่กลางบูบาการิสุมาเร่เล่นร่วมกันกับยูริติลมัน มิดฟิลด์ตัวรุกอายุเซเปเรส โดยมีเพซันดาก้าและเคเรชิอิเฮนาโชจับคู่กันในแดนหน้า ครึ่งแรกเลสเตอร์ครองบอลได้เหนือกว่าอย่างชัดเจน การขึ้นเกมทางฝั่งขวาของทิโมธีกัสตันเย่สร้างปัญหาให้แนวรับสปาร์ตามอสโกได้หลายครั้ง และเกือบได้ประตูขึ้นนำจากการยิงของบูบาการิสุมาเร่ แต่บอลไปชนสามเหลี่ยมกระดอนออกมาอย่างน่าเสียดาย จบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังสปาร์ตามอสโกมาได้ประตูออกนำไปก่อนจากวิกเตอร์โมเสสในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด เมื่อมิคาเอล อิกนาตอฟหลุดไปทางฝั่งขวาแล้วหยอดเข้ามาในเขตโทษให้โมเสสโขกแบบที่แคสเปอร์ชไมเคิลหมดสิทธิ์รับ เลสเตอร์มาตีเสมอได้ในนาทีที่ ห้าสิบแปด จากลูกเตะมุมที่ดานิเอลมาตี้โขกเข้าไปไม่เหลือเจ้าบ้านตีเสมอเป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นาทีที่ เจ็ดสิบห้า เลสเตอร์ได้จุดโทษจากจังหวะที่อเดโบราลูแมนโดนวิกเตอร์โมเสสดึงล้มในเขตโทษ แต่เจมี่วาร์ดี้ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูอเล็กซานเดอร์เซริคอฟอย่างน่าเสียดาย ท้ายเกมเลสเตอร์บุกอย่างหนักแต่ก็ไม่สามารถส่งบอลเข้าประตูได้ จบเกมทั้งสองทีมเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน เลสเตอร์มี ห้า คะแนนจาก สี่ นัดอยู่ในอันดับที่ สาม ของตาราง โปรแกรมนัดต่อไปจะบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกที่ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับสปาร์ตามอสโก หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เก็บได้ ห้า คะแนนจาก สี่ นัดทำให้โอกาสเป็นแชมป์กลุ่มยากขึ้นไปกว่าเดิม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สวัสดีครับ